สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักของสุขใจวัยเก๋า ดีใจมากที่วันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้ง ในตอนที่แล้ว เราได้พูดถึงสูตรสร้างสุขภาพดี หยุดแก่ รับสังคมสูงวัย ซึ่งหลายท่านคงเริ่มปรับอาหาร ขยับกาย และดูแลใจไปพร้อมๆ กันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะต่อยอดอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ ที่บางคนอาจยังมองข้าม นั่นคือพลังใจค่ะ เพราะใจดีไม่ได้แค่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้น แต่ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้จริง หลายคนอาจเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว คำนี้ไม่ใช่แค่คำสอนเก่า แต่คือความจริงที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า เมื่อเรามีความสุข ร่างกายจะหลั่งสารดีๆ อย่างเอนดอร์ฟิน เซโรโทนิน และโดปามีน ซึ่งช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้เต็มที่ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังใจจะกลายเป็นยาวิเศษ ที่ทำให้ชีวิตวัยเก๋าแข็งแรงจากภายในได้อย่างไร และเราจะสร้างพลังใจแบบนั้นขึ้นได้ในทุกๆ วัน ตอนที่ 1 ใจเป็นยา ความจริงที่เกิดขึ้นได้ มีเรื่องเล่าที่น่าประทับใจจากคุณยายวัย 78 ปีท่านหนึ่งค่ะ คุณยายเคยป่วยด้วยโรคความดันและเบาหวาน หมอบอกว่าต้องคุมอาหาร ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ แต่คุณยายเล่าว่า สิ่งที่ช่วยให้แข็งแรงขึ้นจริงๆ คือ ใจที่สู้ ทุกเช้า คุณยายจะพูดกับตัวเองในกระจกว่า วันนี้ยายยังอยู่ ยังยิ้มได้ ยังมีค่ากับชีวิต เพียงเท่านี้ ใจของยายก็เริ่มมีพลัง หลายงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและญี่ปุ่นพบว่า ผู้สูงอายุที่มองโลกในแง่ดีและมีความหวัง มีภูมิคุ้มกันดีกว่าคนที่คิดลบถึง 30-50% และหายจากโรคได้เร็วขึ้น เพราะร่างกายจะผลิตเซลล์ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น พลังใจจึงเปรียบเหมือนยาฟื้นร่าง ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องกิน แค่สร้างจากในใจของเราเอง เริ่มจากคิดดี พูดดี และขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว เพราะเมื่อใจสงบ กายก็สงบ และเมื่อใจเข้มแข็ง ร่างกายก็พร้อมสู้กับทุกโรคภัย ตอนที่ 2 ศรัทธาและความเชื่อ พลังที่ฟื้นฟูจาก ผู้สูงอายุจำนวนมาก พบว่าศรัทธาคือสิ่งที่ช่วยประคองใจในวันที่เหนื่อยหรือเจ็บป่วย บางท่านอาจสวดมนต์ ทำสมาธิ หรือภาวนา บางคนอาจเดินเข้าวัด พูดคุยกับพระ หรือเพื่อนจิตอาสา บางคนอาจแค่พนมมือขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนอน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราหายป่วยทันที แต่ทำให้ใจเราสงบ อ่อนโยน และยอมรับชีวิตอย่างมีพลัง งานวิจัยจาก Mayo Clinic สหรัฐอเมริการะบุว่า ผู้ที่มีความเชื่อทางจิตวิญญาณ มักมีระดับฮอร์โมนความเครียดต่ำกว่า และมีอัตราการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดเร็วขึ้น เพราะศรัทธาทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะสมดุลได้เร็วขึ้น ในทางพุทธ เราเรียกสิ่งนี้ว่า ใจเป็นยา เมื่อใจดี ความเครียดลด ภูมิคุ้มกันก็สูงขึ้น ใจสงบเหมือนน้ำที่ใส สะท้อนแสงแดดได้ชัด ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใด เพียงแค่มีศรัทธาในสิ่งดีๆ ก็เท่ากับคุณได้มอบยารักษาใจให้ตัวเองแล้วค่ะ ตอนที่ 3 พลังใจจากความสัมพันธ์ มนุษย์ทุกคนต้องการความผูกพัน โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น หลายครั้งโรคภัยที่รุมเร้าไม่ได้มาจากร่างกาย แต่มาจากความเหงาและความโดดเดี่ยว ซึ่งเป็นตัวบั่นทอนภูมิคุ้มกันอย่างเงียบๆ แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถสร้างพลังใจได้ผ่านความสัมพันธ์ที่อบอุ่น เช่น การพูดคุยกับเพื่อนบ้าน โทรหาหลาน หรือแค่ยิ้มให้คนรอบข้างในทุกวัน คุณลุงวัย 70 ปีท่านหนึ่งเล่าว่า ตั้งแต่เริ่มพูดคุยกับเพื่อนบ้านทุกเช้า ผมไม่ค่อยป่วยเลย เพราะหัวเราะทุกวัน มันเหมือนยาใจที่กินฟรี เสียงหัวเราะนี่แหละค่ะ คือวัคซีนธรรมชาติ เพราะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดความดัน และทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น อย่ากลัวที่จะเปิดใจ เพราะเมื่อเราแบ่งปันความรัก ความเมตตา และรอยยิ้ม เรากำลังสร้างพลังใจให้ตัวเอง และให้โลกใบนี้พร้อมกัน หลายคนอาจถามว่า ถ้าใจเรายังเศร้า จะเริ่มสร้างพลังใจได้ยังไง คำตอบก็คือ เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่ทำได้ในวันนี้ ไม่ต้องฝืนยิ้มทั้งวัน แต่เริ่มจากยอมรับว่าใจเรายังเหนื่อย แล้วค่อยๆ เติมพลังกลับเข้าไป ลองเขียนขอบคุณตัวเองวันละหนึ่งอย่าง วันนี้เราตื่นมาได้ วันนี้เราได้ยิ้มให้ใครบางคน หรือวันนี้เราไม่ดุหลานเลย คำขอบคุณเล็กๆ นี่แหละค่ะ คือเมล็ดพันธุ์ของพลังใจ จงเชื่อว่า ใจดีเท่ากับยาดี แม้หมอจะให้ยาแค่เม็ดเดียว แต่ถ้าเรากินด้วยความหวังว่ามันจะช่วยเรา ร่างกายก็จะตอบสนองได้ดีกว่าคนที่กินด้วยความกลัว เพราะใจมีพลังมากกว่าที่เราคิด มันสามารถชุบชีวิตได้อีกครั้ง และเป็นภูมิคุ้มกันที่ไม่มีในขวด ไม่มีในเม็ด แต่มีอยู่ในตัวเราทุกคนเสมอ อย่าลืมค่ะว่า ทุกลมหายใจเข้าคือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้น ทุกลมหายใจออกคือการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น เพียงเรามีศรัทธาในชีวิต ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ก็ยังสามารถแข็งแรงได้จากข้างในเสมอ พลังใจคือภูมิคุ้มกันที่ไม่หมดอายุ และเราทุกคนสามารถสร้างมันขึ้นได้ด้วยตัวเอง เรารู้แล้วว่า ใจดีส่งผลต่อร่างกายโดยตรง ลดความเครียด เสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ฟื้นตัวจากโรคได้เร็ว เมื่อเราเติมพลังใจให้ตัวเองทุกวัน ไม่ว่าด้วยการภาวนา สวดมนต์ พูดคุย หรือยิ้มให้กัน เรากำลังสร้างเกราะคุ้มกันชีวิตที่แข็งแรงที่สุด อย่ารอให้ใครมามอบความสุขให้ แต่จงเริ่มจากมอบใจดีๆ ให้ตัวเองก่อน เพราะใจที่อ่อนโยนต่อโลก คือใจที่แข็งแรงที่สุดค่ะ เพราะสุขภาพดีไม่ได้เกิดจากอาหารหรือการออกกำลังกายเท่านั้น แต่เกิดจากใจที่มีพลัง ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเริ่มต้นวันนี้ด้วยใจที่เบิกบาน พูดดีกับตัวเอง ยิ้มให้โลก และเชื่อมั่นว่า เราสามารถแข็งแรงได้ แม้อายุจะมากขึ้น สุขใจวัยเก๋า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน มีพลังใจที่เปล่งประกาย และภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงจากข้างใน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องสุขใจวัยเก๋า เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ที่เราจะพูดถึงสุขภาพใจในวันที่ร่างกายอ่อนแรง ทำอย่างไรให้ยิ้มได้เสมอ สุขใจวัยเก๋า ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง